สวัสดีครับคนดูผม Hamsterboy วันนี้ผมจะมาเล่น map นี้เลย Pixel Tower Defense นะ นี่ ทุกคนคงงงใช่ไหมว่าทำไมผมถึงเป็นตัวแบบเบคอนอย่างนี้ เพราะว่าผมเอา ID หลักอะฟาร์ม Anime Vanguard อยู่รออัปเดตใหม่ ผมก็เลยเบื่อเบื่อช่วงนี้ ไม่รู้จะอัดเกมอะไรลงผมก็เจอแบบหนึ่งแบบ เหมือนเพิ่งอัปเดตฮาโลวีนมาเลยมั้ง ไม่รู้ว่าเกมมันเปิดมานานหรือยังนะ แต่มันเป็นอัปเดตที่เท่าไหร่นะ อัปเดต3ใช่ไหมเออ อัปเดต3ใช่ใช่ฮาโลวีนอีเวนต์มาใหม่ ผมก็เลยเอา ID ไก่ผมอะลองเข้ามาเล่น แล้วทีนี้ผมแบบเปิดครั้งแรกก็ไม่คิดแบบจะจริงจังหรอกแบบเปิดครั้งแรกอะผมก็ได้ตัวนี้มาไซบอร์กระดับ mythic แล้วก็ไปสุ่ม skill มานิดหน่อยได้เป็น sharpness 1ก็ถือว่าเกลือดี map แนวนี้แบบเกลือทุก map เลยนะ ปาคนดูไปเล่นกัน จริงๆผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ไม่ได้อัดมันเพลินเกิน ใช่ใช่ไป เล่นด่านนี้เลยแล้วกันเพิ่งปลดมาใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า Underworld ไป โอเค เล่นระดับ medium แล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป Let's go นี่แล้วผมก็เพิ่งสุ่มได้เจ้าตัวนี้มา นี่ วางเลย วางตรงนี้เลย มันชื่อว่าอะไร Fire Guardian เนี่ย ใช่ใช่ ไม่รู้มันเก่งหรือเปล่านะ นี่ ตี 0.9 วิ ถ้าเทียบกับเกม AA นี่คือไวมากเลยนะ แต่ผมว่ามันดูช้าๆนะ คือผมคิดไปเอง ผมวางเจ้าไซบอร์กก่อนเลย เนี่ย มาจาก Minecraft จริงๆเลยเนี่ย ดูดิ skeleton เลยเนี่ย มัน Minecraft หรือเปล่าในเกมเนี่ย มาน่าจะตั้งชื่อแบบ Minecraft Tower Defense อะไรอย่างงี้นะ มาเดี๋ยวผมวางนี่ด้วย เจ้าตัวนี้เท่มากเลยนะ เป็นระดับ legend แต่ผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะ เจ้าอพอลโลนี่ ตัวระดับ Legendary เคมอนตอนนี้ปล่อย skeleton เข้าไป100กว่าไม่น่าเป็นไรมาก เลือดฐานมีอยู่2,700โอเคได้อยู่ นี่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เท่กว่าไซบอร์กอีกนะเนี่ย เพิ่งสุ่มได้มาด้วย อย่างว่าคนดูถ้าใครเล่นแบบจนเทพจนเซียนก็แนะนำได้เหมือนเดิมนะ ว่าควรฟาร์มหรือเก็บตังอะไรยังไงนะ อันนี้ผมก็แบบไปหาเพื่อนเล่นใน Discord ของตัวเกมเลยอะใช่ใช่ มันจะมี commu ของคนไทยอยู่ในนั้นอยู่ ผมก็เข้าไปขอแจมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมเปิดคูณ2เลยแล้วกัน แต่ผมยังไม่ auto skip นะ ผมกลัวว่ามันจะแบบว่าไม่ไหว <laughs> แต่ผมเห็นคนเขาได้ระดับ godly กันเยอะมาก นี่ไงมีคนได้ secret อีกอะ secret เกมนี้ออกยากไหมคนดู บอกไว้ได้นะ บอกผมได้นะ เห็นเลเวล 65 นี่คือผมเล่นวันเดียวเองนะ ผมไปลงไอ้นี่มาอะไรวะ ไออีเวนต์ฮาโลวีนระดับ Nightmare ไปลงกับคนในดิสของตัวเกมอะ ใช่ใช่ แล้วมันได้ EXP ประมาณ 2 ล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เยอะมาก ตอนนี้ผมวางเจ้า Fire Guardian 2 ตัวแล้ว รู้สึกว่าชิลนะตอนนี้ ผมควรวางตัวฟาร์มดีไหม น่าจะต้องวางแหละ เออใช่ผมลืมบอกตอนผมสุ่มอ่ะ มันออกมาพร้อมกับเจ้า Fire Guardian เลย เจ้าตัวเนี่ย Miner เนี่ย ตัวฟาร์มตัง ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้ไม่มีตัวฟาร์มตังนะ แต่มีเฉยเลย ผมก็งงอยู่ แนะนำกันได้นะคนดูควรลงอะไรฟาร์มตังด่านที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย มาเลยเจ้า Skeleton ผมว่าน่าจะชิวนะ ผมเปิด auto skip เลยแล้วกัน ไปยาวๆคนดู 30 wave ผมรู้สึกมันเยอะมากนะ แต่ยังโชคดีที่มีคูณ2บอก คูณ2ให้ดิ คูณ2บอกอะไร ผมอัพเจ้า Miner ก่อน ตัวฟาร์มตังของผม ขยันขันแข็งมาก โอ้โห ขุดไวมาก ไปตอนนี้น่าจะชิวนะ แต่ผมว่าวางเจ้าไซบอร์กเพิ่มอีก1ตัว โอเค แล้วก็ตัวระดับ mythic นะ คนดูมันวางได้แค่2ตัวเองอะ ต่างจาก legend หรือตัวอื่นๆอะ legend วางได้กี่ตัวผมจำไม่ได้ แต่เหมือนตัว epic กับ rare นี่วางได้เยอะอยู่นะ แต่เกมเนี่ยคือแบบ ตีไวมากเลยนะ speed เนี่ย เทียบกับ Anime Vanguard นี่คนละเรื่องอะ แต่ผมดูมันก็ไม่ได้ตีไวขนาดนั้นนะ หรือผมคิดไปเองไม่รู้ หรือเป็นเพราะแอนิเมชันด้วย 0.9 วิอะคนดู ถ้าผมมีตัวอย่างนี้ใน Anime Vanguard นะ บอกเลยไหวชิว ไปยาวๆ โอเคผมอัพตันตัวหนึ่งละ เจ้าตัว Miner ตัวฟาร์มตังของผม ตอนนี้ชิลมาก เดี๋ยวอัพเพิ่มอีก ผมรู้สึกว่าตังแบบนี้ได้ยากอยู่นะ ถึงจะมีตัวฟาร์มมันดูได้ช้าๆ ถ้าเทียบกับ Anime Vanguard ก็แบบว่ามันได้เป็นแบบถ้าอัพตันก็ wave ละหมื่นเป็นหมื่นเลยอะไรอย่างงี้ มันวางได้2ตัวด้วยมั้ง ใช่ จริงๆมันก็น่าจะวางได้มากกว่านี้นะ หมายถึงสมมติว่ามีตัวฟาร์มตัวอื่นอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้นะว่ามีอีกไหม นอกจากเจ้าไอตัว Miner นี่ โอเคเริ่มหลุดแล้วคนดู ผมว่าต้องอัพละ ให้ปล่อยได้อีกสักหน่อย โอเค เดี๋ยวปิด auto skip ก่อน เดี๋ยวแพ้ หลุดมานิดหน่อย เดี๋ยววางเจ้าอพอลโลไว้ ทิ้งไว้ ไหวไหม ได้อยู่เนาะ อุ้ยแพ้เลย โอเค คนดูเกมก็ประมาณนี้แหละ <laughs> แพ้ว่ะ ผมก็เพิ่งเคยเล่น map นี้เหมือนกัน หมายถึงด่านเนี่ย ด่านลาวา โอเคครับคนดูมา ไฮไลท์ของวันนี้ไม่ใช่การเล่น แต่เป็นนี้เลย เจ้าฟักทอง คอนเซ็ปต์ช่องเรา คือการสุ่มแล้วก็เกลือ มา เดี๋ยวผมเปิดนี่กันเลย น้ำยา luck คูณ2ที่ได้จากการหมุน spin ตรงนั้น มาสุ่มได้2รอบ ก็เอา มา let's go โอ้สีฟ้า เกลือ ได้ระดับแร เฮ้ย มีตัว shiny ได้เหรอเกมนี้ ไหนวะ เฮ้ย shiny werewolf โอเค ไปกันต่อ รอบสุดท้ายไป โอ้สีม่วง ระดับ epic ปะโอเค Twin Blade แชร์หมดแล้วคนดู ประมาณนี้ครับคนดู เป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวไม่ได้ลงคลิปนานเกิน ก็อย่าด่ากันเลยนะที่ผมแพ้เมื่อกี้ ผมมาเล่นขำๆเฉยๆหาแบบคลายเครียดเบาสมอง รอ Anime Vanguard อัปเดตนะคนดู Thank you มากครับคนดูที่เข้ามาดู เกลือครับผม บ๊ายบาย